อ่าครับ หลังจากที่เราเซตเรื่องเกี่ยวกับ config นะครับ configuration หลังจากการ create database แล้วเนี่ย เรามาทำ master กันครับ คราวนี้ผมจะเริ่มเกริ่นแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำเรื่องเกี่ยวกับ master นะครับ ของ sales product ตัวหนึ่งนะครับ sales product ตัวหนึ่ง ซึ่งแน่ ๆ เลยนะครับ product ตัวนี้นะครับ ยังไม่มี ก่อนที่เราจะสร้าง master product เรามาสร้างสำคัญที่สุดก่อนนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ U O M นะครับ Unit of Measurement นะครับ ผมจะสร้าง Product Master Product สาม ตัวนะครับ หนึ่ง ก็คือชื่อว่า Finished Good นะครับ U O M ของเขาคือชุดนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมสร้างเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ สินค้าสำเร็จรูปนะครับ หน่วยนับคือชุดนะครับ วัตถุดิบนะครับ หน่วยนับเป็นชิ้นนะครับ และ Packaging นะครับ หน่วยนับเป็นเมตรนะครับ แน่นอนว่าทั้ง สาม ตัวยังไม่มีหน่วยนับที่เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็สร้างหน่วยนับที่เป็นภาษาไทยกันเลยนะครับ ชุดนะครับ เป็น unit นะครับ rounding นะครับ rounding คือปัดจำนวนเต็ม ไม่ต้องมาปัดทศนิยมนะครับ แล้วก็ create ก็คือเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้น ก็ unit เหมือนกันนะครับ rounding ไม่ปัดนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวเป็นเมตรนะครับ อันนี้ อืมสำหรับเมตรนะครับ จะมีของเดิมอยู่นะครับ เมตรนะครับ เมตรจะมีคือตัว M นะครับ ซึ่งเป็น category ของ long distance ก็คือเป็นเมตรเป็นกิโลเมตรนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราสร้างแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ ก็คือหน่วยของฉันเองเมตรนะครับ ไม่ยุ่งกับใครนะครับหนึ่งการสร้าง U M U O M ในลักษณะแบบนี้นะครับ ได้ผ่านการ customize แล้วนะครับ เพราะว่า standard ตัวเดิมเนี่ยไม่ยอมนะครับ ก็คือไม่ยอมให้มี category เดียวกันที่ ratio ซ้ำกันนะครับ ถามว่าทำไมนี้เพื่อสะดวกนะครับสำหรับคนไทยเช่นเดียวกันในการคีย์ให้ง่ายนะครับ เราได้ master ที่เป็น U O M และลำดับถัดมานะครับ เราก็มาสร้าง Master Product กันนะครับ Master Product ตัวแรกเนี่ยคือเป็นสินค้าขายนะครับ ก็คือสินค้าสำเร็จรูปแน่นอน ไม่ต้องมี Can be Purchased นะครับ เป็นสินค้าขายนะครับเซลล์นะครับ สินค้าประเภทนี้ Control Stock นะครับ เป็นแบบ Make to Order และผลิตนะครับ และ U O M ที่สำคัญเลยก็คือชุดนะครับชุดนะครับ แล้วเราเซฟ อ่านะครับ สาระสำคัญก็คือนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง เราจำเป็นจะต้องเลือก ยู เอ็ม ให้ตรง เพราะว่าครั้งต่อไปเราจะไม่สามารถ change มันได้นะครับ ต่อไปเราก็มาเพิ่มวัตถุดิบ วัตถุดิบเราไม่ขายนะครับอ้าวเราลืมไปเลยว่าต้องตั้งรหัสให้มันด้วย ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สต็อกนี่คือสต็อกแบบ buy วัตถุดิบเราบอกว่าเราเป็นชิ้นเราเป็นชิ้นแล้วเราเป็นชิ้น save นะครับตะกี้นี้สินค้าขายผมไม่ได้ใส่รหัส เอาละนะครับเวอร์ชันนี้ผมจำเป็นจะต้องทำ master นะครับเป็น stock level ชิ้นสุดท้ายก็คือ packaging ก็คือบรรจุภัณฑ์คือถุงพลาสติก wrap นั่นแหละครับ เป็น packaging ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ stock M เป็น consume ก็ได้ครับ consumable แบบ buy หน่วยเป็นเมตรนะครับเป็นเมตรแล้วเราก็ save เอาละครับบรรจุภัณฑ์ลืมไปนะครับ เราไม่สามารถขายบรรจุภัณฑ์ได้นะครับ เอาละลำดับถัดมา เราจะต้อง config เกี่ยวกับ Master Product แต่ละตัวว่านะครับว่า Material ยังเป็นตัวเล็กอยู่ขอเป็นตัวใหญ่ เอกสารที่ใช้ในการเบิกหรือโอนนะครับ เบิกหรือโอน ใช้เอกสารอะไรนะครับ เราต้องมาสร้างเกี่ยวกับ Stock Journal ก่อนนะครับ ในกระบวนการผลิตนะครับ ในกระบวนการผลิต เราจะแยกนะครับ เราจะสร้างสมุดนะครับ เพื่อคุมการเบิกต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมตั้งสมุดเบิกวัตถุดิบนะครับ ซึ่งสมุดเบิกวัตถุดิบนะครับ เช็คของนะครับ เช็คของก่อนเบิกนะครับ แล้วก็เลข running การใช้เลข running อันนี้ผมขอใช้เลขเก่าๆก่อนนะครับ คือ picking internal move นะครับ save เราสร้างสมุดคุมเบิกตัวนี้ แล้วลำดับถัดมาคือแล้วก็ว่า duplicate ซะ ก็เป็นเบิกบรรจุภัณฑ์อืมครับ เป็น packaging ใช้เลขรันเดิมนะครับ แล้ว เรามีเบิกนะครับ เราก็ต้องมีโอน เพราะการผลิตแล้วผลิตเสร็จสิ้นนะครับ แล้วโอนนะครับ เข้าคลังนะครับ สินค้าสำเร็จรูปอย่างนั้นกิจกรรมแบบนั้นเราเรียกมันว่าโอนนะครับ การโอนจะมีพิเศษนิดนึงว่าเป็น transfer journal นะครับ ไม่ต้องเช็คสต็อกนะครับเอาละสังเกตนะครับ ตอนนี้เนี่ยใน journal เราจะมีสมุดเบิกวัตถุดิบ สมุดเบิกบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็สมุดโอนบรรจุภัณฑ์นะครับ เราทำสาม สาม journal นะครับ เพื่อเพื่อดังนี้นะครับ ใน master product นะครับ ในแต่ละ product เราจะต้องบอกอย่างน้อยหนึ่ง journal นะครับ ถ้าเป็นสินค้าขาดแล้วก็บอกว่ามันโอน เพราะว่ามันผลิตผลิตเสร็จแล้วก็ต้องโอนนะครับลำดับถัดมานะครับ วัตถุดิบ วัตถุดิบเราซื้อนะครับ ซื้อไม่มีโอนนะครับ มีแต่เบิกวัตถุดิบนะครับลำดับถัดมานะครับ packaging บรรจุภัณฑ์นะครับ บรรจุภัณฑ์ก็ซื้อเหมือนกัน ซื้อก็เบิกนะครับ บรรจุภัณฑ์เอาละนะครับ หลังจากที่เรา config เรื่อง Master Product เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิด Sales Order ใน session ถัดไปกันนะครับ